วะเนาะที่เรียกว่าออร์แกน อย่างเช่น พวกไต พวกหัวใจ สมอง อะไรทั้งหลายอวัยวะข้างในใหญ่ขึ้นมาอีกก็เป็นระบบต่างๆ ภายในร่างกาย อย่างเช่น พวกระบบไหลเวียนโลหิต ระบบเลือดภูมิคุ้มกัน ระบบทางเดินหายใจ ระบบขับถ่ายหลาย ๆ อย่าง แล้วใหญ่ขึ้นมาก็คือตัวเรานั่นเองแน่นอนว่าเล็กที่สุดที่เราจะไปให้ความสำคัญที่เป็นคีย์หลัก ๆ เลยนะก็คือเซลล์นั่นเอง ดังนั้น ข้อนี้ก็ง่ายอีก การที่คุณอยากมีหน้าเด็ก ลงระดับเซลล์ ก็คือการที่คุณดูแลเซลล์ของคุณให้ดีที่สุด เพราะปัญหาของโรคภัยทั้งหมด ปัญหาของความแก่ชรา การมีหน้าแก่ก่อนวัยทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ที่คีย์ข้อนี้ข้อเดียวก็คือเซลล์ ไม่เซลล์ของคุณขาดสารอาหารจำเป็น ก็ได้รับสารพิษที่เกินความจำเป็น สารพิษที่เกินความจำเป็นอย่างเช่นอะไรยกตัวอย่างง่ายๆ ดื่มแอลกอฮอล์ การสูดมลพิษควันรถเข้าไปเยอะๆ อยู่ในอากาศที่ไม่ปลอดโปร่งอย่างตอน ปีที่แล้วเนาะก็มี PM 2.5 หรือสารพิษต่างๆ สารเคมีในเรื่องของอาหารเนาะถ้าไปเจาะลึกก็จะมีสารเคมีต่างๆ สารกันเสียกันบูดเยอะมากๆ ส่วนสารอาหารที่จำเป็นแต่คุณดันไม่ให้เขาอย่างเช่นอะไร เซลล์ของเราต้องการ วิตามินบางตัวที่ต้องใช้ตลอดต้องการโปรตีนทุกๆมื้อให้เพียงพอ ต้องการคาร์โบไฮเดรตบ้าง เท่าที่จำเป็นเนาะต้องการไขมันดีอย่างนี้ยกตัวอย่างคร่าวๆ อย่างนี้นั่นแหละรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยอยู่ในหนังสือวิชามารหน้าเด็กถ้าใครอยากเรียนแบบเจาะลึก สามารถลงทะเบียนเรียนได้เพราะว่าอัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีคนลงทะเบียนเรียนเรียบร้อยแล้ว และวันนี้เดี๋ยวจะมาให้ราคาพิเศษเดี๋ยวท้ายไลฟ์เนาะดังนั้น เมื่อไหร่ก็ตามนะให้คีย์แบบนี้ให้คุณกลับไปสำรวจตัวเองนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่า ตัวเองเริ่มแก่ขึ้นละ เอะอะอะไรนิดหน่อยก็ป่วยเจ็บออดๆแอดแอดนั่นแสดงว่าอะไร แสดงว่าร่างกายของคุณเนี่ยเริ่มส่งสัญญาณอะไรบางอย่างให้คุณรับรู้แล้วนะว่าคุณควรจะไปเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรบางอย่างในการดำรงชีวิตหรือเปล่า คุณควรทานอาหารให้ดีขึ้นไหม คุณควรออกกำลังกายเพิ่มขึ้นไหม คุณกำลังเครียดเกินไปหรือเปล่า คุณควรจะไปพักผ่อนผ่อนคลาย ฟังเพลงดูหนังเต้นรำอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละ คือสัญญาณหนึ่งแล้วที่คุณให้กลับมาสำรวจตัวเองแล้วไปเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างที่มันทำให้คุณเนี่ยแก่เร็วหรือว่ากำลังจะป่วยขึ้นในอนาคต อันนี้ก็คือสัญญาณแรกที่จะเตือนให้คุณกลับมาดูแลตัวเองแน่นอนว่า หลักๆที่เราบอกไปไม่ขาดก็เกิน คุณก็กลับมาดูว่าอาหารคุณทานเพียงพอไหมในสิ่งที่ร่างกายต้องการ หรือคุณทำร้ายเซลล์ของคุณมากเกินไปหรือเปล่าในแต่ละวันเนาะ แน่นอนเรื่องเนี้ย บอกเลยว่าข้อ1เนี่ย สำคัญมากเลยนะมันคือหัวใจของการมีหน้าเด็กที่หมอเฟิร์นทำอยู่ทุกวันนะเพราะว่าหมอเฟิร์นจะ30แล้วเนาะแต่คนทัก20ต้นๆหรือเรียนอยู่เงี้ย ก็ต้องมีเคล็ดลับอยู่แล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญการมีหน้าเด็กเนี่ยมันมีรายละเอียดยิบย่อยเยอะมากคนส่วนใหญ่มักมีความเชื่อแบบนี้พอเราเรียนจบม.6 เรียนจบมหาลัยละเราเหนื่อยละเราไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆไม่ใช่นะหมอเฟิร์นบอกตรงนี้เลยว่าไม่ใช่จริงๆคุณจำเป็นมากๆที่ต้องเรียนรู้ตลอดเวลาโดยเฉพาะเรื่องร่างกายของตัวเราเอง จำเป็นอย่างมากเพราะอะไร เพราะไม่มีใครที่จะรักและรู้จักร่างกายของคุณได้ดีเท่ากับตัวคุณเองแล้ว ข้อนี้สำคัญมาก คุณ ไม่ว่าคุณจะไปพึ่งหมอพึ่ง นักบำบัดพึ่งใครที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับสุขภาพหรือแม้แต่หมอเฟิร์นเอง พึ่งไม่ได้สักคนตัวคุณเท่านั้นที่เป็น key หลักๆของการมีหน้าเด็กของการแข็งแรงไม่ว่าหมอเฟิร์นจะบอกข้อมูลสุขภาพที่ดีที่สุดแค่ไหนเอางานวิจัยมาพ่นใส่คุณบอกว่าต้องทำแบบนั้นแบบนี้ แต่ถ้าปราศจากการลงมือทำของคุณที่จะไปต่อก็ไม่เกิดผลลัพธ์ใดๆทั้งสิ้นถ้าปราศจากการที่คุณมานั่งฟังหมอเฟิร์นวันนี้แล้วถึงคุณฟังไปแต่คุณไม่นำไปใช้ก็ไม่เกิดผลใดๆทั้งสิ้นดังนั้นตัวคุณเท่านั้นที่จะเป็น key ที่จะกลับไปสำรวจตัวเองรู้จักตัวเองแล้วนำความรู้ที่เรียนรู้ใหม่เนี่ยไปปรับใช้แน่นอนคุณหน้าเด็กคุณแข็งแรงคุณอายุยืนอยู่แล้วเพราะว่า key มันมีไม่กี่อย่างเท่านั้นข้อแรกใครเข้าใจขอ พิมพ์หนึ่งมาหน่อย <laughs> พิมพ์หนึ่งมาหน่อยใครอยากรู้แบบเคล็ดลับเจาะลึกฟังได้ในหนังสือเสียงวิชามารหน้าเด็กเนาะเดี๋ยวเราไปข้อ2ละข้อ2นี้เป็น อาหารหนึ่งอย่างที่เป็น key เด็ดเลยที่คัดมาให้ละเพราะว่าสาเหตุหลักๆก็คือเซลล์ของเราอักเสบเนาะข้อ2เลยเป็นอาหารที่ตอบโจทย์ว่าจะกินจะทานอาหารชนิดไหนดีที่จะช่วยต้านการอักเสบให้กับร่างกายให้กับเซลล์ของเรา ข้อ2ก็คือเดี๋ยว จิ้มแรงเกินไปเขย่าเลย <laughs> ข้อ2ก็คือให้คุณทานอาหารที่มีโอเมก้า3อันนี้ง่ายมากๆเพราะเขาพบว่าอาหารที่มีโอเมก้า3เนี่ยมันจะไปช่วยลดการอักเสบของเซลล์ในร่างกายของคุณได้ อาหารที่มีโอเมก้า3สูงเช่นอะไรบ้างเรารู้กันดีอยู่แล้วพวกปลาทะเลแซลมอนทูน่าปลาไทยก็มีไม่น้อยหน้าเหมือนกันโอเมก้า3เนี่ยมีปลาทูปลาดุกปลาสวายปลาช่อนมีหมดเลยหมอเฟิร์นเคยแจกตารางไปสักไลฟ์หนึ่งเนี่ยเหรอนะเนาะเดี๋ยวคุณไปย้อนดูได้ หรือน้ำมันคุณจะซื้อมาทานเสริมก็ได้น้ำมันวอลนัทน้ำมันเซียหมอเฟิร์นก็ทานน้ำมัน flaxseed อยู่บางวันเนาะน้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าวก็ได้แต่แนะนำให้ทานในปริมาณที่ไม่เยอะจนเกินไปเนาะประมาณไม่เกิน1ช้อนโต๊ะหรือตามข้างขวดที่คุณซื้อมาก็ได้เขาจะมี อะไรนะข้อควรระวังข้อควรใช้บอกไว้อยู่สำหรับน้ำมันแต่ละตัวไปถ้าคุณซื้อมาทานเสริมนะ ซื้อได้ไม่ว่ากันเพราะน้ำมันเนี่ยเป็นสิ่งที่ร่างกายจำเป็นต้องใช้โดยเฉพาะคนที่อยากชะลอวัยแล้วมีหน้าเด็กอย่างคุณโอเมก้า3จำเป็นมากๆเพราะว่ามันชะลอวัยต้านการอักเสบของเซลล์แน่นอนเมื่อไหร่ที่เซลล์ของคุณอักเสบน้อยลงหรือทานอาหารที่ไปช่วยต้านการอักเสบเนี่ยก็จะมีผลช่วยให้เซลล์ของคุณเนี่ยเสื่อมช้าเมื่อเซลล์เสื่อมช้าร่างกายของคุณก็จะแก่ช้าลงส่งผลโดยตรงที่คุณจะหน้าเด็กลงเด็กลงทุกวันและที่สำคัญไปกว่านั้นสุขภาพของคุณก็จะดีขึ้นเรื่อยๆทุกวันด้วยเพราะว่ามันไม่อักเสบมันก็จะไม่พัฒนากลายเป็นโรคร้ายโอกาสที่จะเป็นโรคร้ายความเสี่ยงทั้งหลายก็จะลดลงเนาะข้อนี้ง่ายมากๆแค่รับประทานโอเมก้า3เพิ่มขึ้นลองไปสำรวจซิว่าวันนี้ได้ทานปลาบ้างหรือยังหรือถ้าไม่ได้ทานปลามีอาหารเสริมที่เป็นน้ำมันปลามาทานไหมอันนี้ก็ง่ายสำหรับคนที่ชะลอวัยในยุคนี้เนาะของอาหารเสริมดีๆก็หาซื้อง่ายๆเลือกง่ายๆเลยก็คัดว่า น้ำมันปลาตัวเนี้ย เขาได้รับการรับรองไหมว่าปลอดภัยจากพิษโลหะหนักตามที่อย.ได้ควบคุมเนาะอันนี้ keyword ในการเลือกง่ายๆแล้วก็ถ้าเลือกให้ดีหน่อยก็ให้เลือกที่มันจะมีค่าน้ำมันเนาะให้มันมากกว่า500พวก EPA อะไรอย่างนี้บวกกัน trick ง่ายๆเท่านี้ที่สำคัญก็คืออย่าให้สารพิษหรือโลหะหนักมากจนเกินไปข้อนี้สำคัญเพราะเรารับประทานอาหารเสริมเราก็ไม่ได้อยากได้สารเคมีอะไรเจือปนเข้าไปเนาะเพราะจะยิ่งไปทำให้ร่างกายทำงานหนักดังนั้นข้อนี้ความปลอดภัยของคุณสำคัญที่สุดให้ดูว่าเขารับรองว่าโลหะหนักไม่เกินมาตรฐานคีย์ข้อนี้เลย ข้อนี้สรุปข้อ2ทานโอเมก้า3เพิ่มขึ้น อย่างแรกคือทานจากอาหารเป็นหลักก่อนพวกปลาหรือธัญพืชก็มีโอเมก้า3เยอะแล้วถ้าวันไหนขาดหรือว่าไม่ได้ทานปลาก็พิจารณาเป็นเสริมแล้วก็ดูเรื่องโลหะหนักเท่านี้ง่ายมากๆมาข้อที่3ข้อที่3ก็ง่ายอีกละ <laughs> ง่ายทุกข้อสำหรับหมอเฟิร์นเพราะว่าทำจนเป็นนิสัยแล้วไงเรื่องแบบนี้ถ้าเราอยากสุขภาพดีหน้าเด็กเราก็ต้อง train ตัวเองให้ทำแต่นิสัยดีๆให้มันกลายเป็น train แต่พฤติกรรมดีๆสิเพื่อให้สิ่งเหล่านี้มันง่ายทำเป็นนิสัยคุณก็จะตื่นมาทำอัตโนมัติเลยตื่นมาดื่มน้ำตื่นมาออกกำลังกายตื่นมาก็ทำนั่นทำนี่กระฉับกระเฉงเราก็จะไม่อ้วนตลอดไปเพราะว่าเรารู้เทคนิคหลอกสมองไงมาข้อ3กัน <laughs> ข้อ3ขึ้นหัวข้อมาละ ก็คือ ลดละเลิกน้ำตาลเราใส่แค่ลดน้ำตาลแต่จริงละเลิกได้ก็ดีเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยคือคีย์หลักมากๆที่จะทำให้คุณเนี่ยหน้าเด็กลง พูดง่ายๆคุณจะไม่แก่ถ้าคุณลดละเลิกน้ำตาลได้นะมันเป็นคีย์มากเพราะ หลายคนเนี่ยอาจสงสัยว่า หมอเฟิร์นไม่ได้ทานน้ำตาลน่ะแล้วจะมีแรงไปทำงานเหรอบอกคุณตรงๆเลยนะว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยเป็นคนไทยนะเราทานข้าวอยู่แล้วข้าวคืออะไรข้าวคือแป้งแป้งคืออะไรคือคาร์โบไฮเดรตอย่างหนึ่งพอมันเข้าสู่ร่างกายเรามันก็เปลี่ยนไปเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดคือน้ำตาลนั่นแหละคุณดังนั้นคุณได้รับน้ำตาลจากข้าวทั้ง3มื้อหรือ2มื้อถ้าใครทานเนาะอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปทานพวกน้ำหวานเพิ่มขนมหวานเพิ่มไม่จำเป็นเพราะสิ่งเหล่านี้อาจทำให้คุณ ได้รับน้ำตาลเกินความจำเป็นได้นั่นเองซึ่งบอกตามตรงเลยว่าน้ำตาลเนี่ยนำไปสู่โรคร้ายหลายๆโรคมากมายเช่นอะไรบ้างเช่นโรคอ้วนเบาหวานความดันไขมันสารพัดสมองเสื่อมโอ้โหเยอะมากและน้ำตาลเนี่ย คือสิ่งหนึ่งเลยนะที่จะไปกระตุ้นให้ร่างกายคุณอักเสบทั้งตัว ซึ่ง ทางอ้อมมันก็คือถ้าเราใครก็ตามที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เนาะบางคน 40-50 สิวยังขึ้นอยู่ฮอร์โมนยังทำงานดีใช่ไหม สิวที่มันเกิดขึ้นบนใบหน้าของเราก็คือการอักเสบอย่างหนึ่งของรูขุมขนแน่นอนถ้าเราไปเติมเชื้อเพลิงมันเข้าไปเพิ่มขึ้นเนี่ยอย่างพวกน้ำตาลนะก็จะยิ่งไปทำให้สิวอักเสบเพิ่มขึ้นพอเรามีสิวอักเสบเยอะๆบนใบหน้าจะทำให้หน้าเราไม่ใส ใครเห็นก็ดูเหมือนจะแก่ก่อนวัยดังนั้นมันก็คือการช่วยลดหน้าเด็กทางอ้อมนั่นเองเพราะคุณมีหน้าที่ใสขึ้นและนี่แค่พูดถึงแค่หน้าใบหน้าภายนอกนะ ถ้าไปพูดถึงเรื่องข้างในเรื่องเซลล์ข้างในเนี่ยมันคุ้มค่ามากที่คุณจะลดละเลิกน้ำตาลเพื่อไปลดการอักเสบที่ไม่จำเป็นเพราะยิ่งเซลล์อักเสบ คุณก็จะยิ่งแก่เร็วเพราะว่ามันจะทำให้ร่างกายของคุณเสื่อมนั่นเองดังนั้น คีย์ง่ายๆลดละเลิกน้ำตาลให้มากที่สุดคุณก็จะแก่ช้าลงป่วยน้อยลงอายุยืนขึ้น แล้วถ้าเราจำเป็นต้องทานเราต้องทานเท่าไหร่หมอเฟิร์นเอา รูปภาพตารางมาให้เนาะว่าน้ำตาลต่อวันควรเท่าไหร่สำหรับผู้หญิงกับผู้ชายอย่างผู้ชายต่อวันไม่ควรเกิน9ช้อนชาพูดง่ายๆก็คือ36กรัมส่วนผู้หญิงต่อวันไม่ควรเกิน6ช้อนชาหรือ25กรัมต่อวันนั่นเองคุณก็ลองดูว่าถ้าวันนี้ทานข้าวแป้งน้ำตาลหรือวันหนึ่งอยากจะทานน้ำหวานบ้างในบางวันเนาะต่ออาทิตย์สมมติมันเป็น cheat day ของคุณคุณอยากจะทานชานมไข่มุกทานน้ำหวานคุณก็หันไปดูนิดนึงว่าเขาใส่น้ำตาล กี่ช้อนเอาหวานน้อยก็ได้หรือไปดูข้างกล่องว่ามีน้ำตาลเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะบอกอยู่แล้วว่าถ้าเราหันไปดู ข้อมูลทางโภชนาการเขาจะบอกอยู่แล้วว่าน้ำตาลมีเท่าไหร่เนาะ คว้ามาให้นี่ก็เป็นเคล็ดลับหน้าเด็กอีกหนึ่งอย่างนะไหนๆก็หยิบขึ้นมาบอกแล้วเนาะว่าดูยังไง อันนี้ก็ แต่ละอย่างที่หมอเฟิร์นทานเนี่ยก็จะน้ำตาล 0% เพราะว่าเรา concern เรื่องนี้ concern ก็คือ ให้ความสำคัญระดับหนึ่งเพราะว่าเรารู้ว่าน้ำตาลคือ key หลักที่ทำให้คุณแก่เร็วติด speed แล้วหนำซ้ำยังไปทำให้คุณก่อ โรคร้ายต่างๆได้อย่างดีท็อกที่หมอเฟิร์นทานเนี่ยใครไม่เคยดีท็อกแนะนำให้ดีท็อกสักครั้งในชีวิตคุณจะรู้เลยว่าลำไส้ของคุณจะสะอาด กล่องเดียวก็ช่วยล้างลำไส้ได้แล้วนะคุณกล่องเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าคุณไม่เคยล้างลำไส้ให้คุณจินตนาการถึง ลำไส้ของเรายาวประมาณกว่า9เมตรนะถ้าให้เอาพื้นที่ทั้งหมดก็ประมาณ2เทียบเท่ากับ2สนามเทนนิสถ้าเหมือนคุณมีท่อทิ้งน้ำอ่ะที่ไม่เคยล้างทำความสะอาดเลยโอ้โหมันจะขนาดไหนมันเป็นทางไหลผ่านของอาหาร3มื้อของเราแน่นอนมีคราบไขมันคราบสิ่งสกปรกติดเต็มลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กหมดเลยแล้วลำไส้เล็กสำคัญตรงไหนเวลาที่คุณทานอาหารเสริมดีๆทานอาหารผักผลไม้ดีๆเข้าไปเนี่ยวิตามินดีๆหรือยาต่างๆ คุณสังเกตไหมบางคนทานสิ่งนี้แล้วทำไมไม่เห็นผลดีเท่ากับอีกคน บางทีคีย์มันอาจจะอยู่ตรงที่ว่าลำไส้ของเราแตกต่างกันบางคนไม่เคยคลีนลำไส้ไม่เคยดีท็อกตับไม่เคยดีท็อกปรับสมดุลลำไส้เลย ทานเข้าไปแทนที่จะดูดซึมได้ 90-100% กลับกลายเป็นว่าดูดซึมได้ 50-70% จากการที่ลำไส้ของเรามีแต่สิ่งหมักหมมมีแต่คราบไขมันทำให้ลำไส้เล็กเนี่ยดูดซึมสารอาหารได้ไม่ดีของที่เสียเงินซื้อไปอาหารเสริมแพงๆที่เสียเงินซื้อไปยิ่งเสียเข้าไปอีกเสียไปไม่คุ้มเสียจริงๆใครอยากดีท็อกหรือใครมีปัญหาพวกมีกลิ่นตัวกลิ่นปากหรือมีพุงหมาน้อยเนาะทานดีท็อกอันนี้เป็นดีท็อกจากไฟเบอร์จากผักผลไม้สกัดนะไม่ใช่จากยาที่ไปกระตุ้นให้คุณขับถ่ายไปบีบลำไส้ให้คุณปวดบิดไม่ใช่กลไกเหมือนการที่คุณทานผักผลไม้สดๆเข้าไปโดยชงง่ายๆ เหมือนชงใส่แก้วแล้วก็ดื่มเหมือนเรากินน้ำผักอะพูดง่ายอย่างนี้และที่สำคัญไม่มีน้ำตาลกลไกแบบนี้เลยหมอเฟิร์นจะไม่ใช้พวกเหมือนยาถ่ายเพราะว่าการที่คุณไปกระตุ้นให้ลำไส้บีบตัวบ่อยๆเนี่ยต้องบอกตามตรงถึงแม้ราคามันอาจจะเทียบเท่ากันไม่ได้เนาะอันนั้นอาจจะถูกกว่านิดหน่อยแต่ว่าการที่คุณไปกระตุ้นบ่อยๆเนี่ย ถ้าทำบ่อยๆทำ ชั่วคราวไม่เป็นไรแต่ทำบ่อยๆเนี่ยลำไส้ของคุณอาจจะทำให้เป็นอัมพาตได้อัมพาตในที่นี้ก็คือจากที่กลไกปกติเขาต้องบีบตัวแล้วจากการที่มีอาหารมีกากใยแล้วก็ขับถ่ายออกมากลับกลายเป็นโดนกระตุ้นแบบเนี้ยพอไม่โดนวันไหนที่คุณไม่ทานยาถ่ายเข้าไปมันไม่โดนกระตุ้น ก็ทำให้เขาไม่สามารถกระตุ้นตัวเองได้ทำให้ยิ่งท้องผูกเข้าไปอีก ต้องรู้ผลข้างเคียงเวลาคุณจะทานยาหรืออาหารเสริมชนิดใดเนาะอย่างอันนี้ ผลข้างเคียงของมันแทบจะไม่มีเพราะว่ามันเป็นกลไกธรรมชาติเหมือนคุณกินผักผลไม้ก็ไปทำให้ลำไส้มีกากใยเยอะขึ้นให้จุลินทรีย์ดีเนี่ยเพิ่มโปรไบโอติกไปเพิ่มใยอาหารมากขึ้นก็ทำให้อุจจาระของคุณอ่อนนิ่มเหมือนคุณทานผักผลไม้ก็เลยขับถ่ายดีขึ้นเท่านั้นเองไม่ได้มีผลไปกระตุ้นให้ลำไส้บีบตัวเหมือนยาถ่ายอะไรทั้งหลายเนาะดังนั้นใครสนใจก็ พิมพ์ว่าดีท็อกเดี๋ยวทีมงานส่งรายละเอียดให้เนาะ1กล่องมี5ซอง690 บาทโปรโมชั่นก็คือถ้าซื้อ6กล่องจะได้ 3,600 ตกกล่องละ600 บาทคุ้มค่ามากๆใครไม่เคยดีท็อกก็สามารถซื้อไปลองทานได้เนาะจะรู้ได้เลยว่า อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกถ้าคุณดีท็อกนะ ผิวของคุณน่ะจะรู้สึกได้เลยว่ามันดูใสขึ้นเพราะคุณทานอะไรเขาก็ดูดซึมได้ดีไงหรือบางคน มีคุณเตยบอกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาดึกหน่อยเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปแล้วข้อ3แล้วผิวของคุณก็จะช่วยให้ผิวของคุณดูเปล่งปลั่งมากขึ้นด้วยเพราะว่าสิ่งหมักหมมข้างในแน่นอนว่าถ้าข้างในคุณสกปรกข้างนอกแน่นอนมันก็จะแสดงออกมาดังนั้น มันก็ ไม่เสียหายอะไรที่เราจะลอง ดีท็อกซ์สักหนึ่งครั้งในชีวิตเนาะ ถ้าใครมีอยู่กันหลายคนก็ซื้อแพ็ค6กล่อง5กล่องไปเลยจะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษ ข้อ เรามาข้อ3ละ เน้นที่ลดน้ำตาลเนาะเดี๋ยวเราสรุปให้3ข้อที่หมอเฟิร์นพูดไป ข้อแรกก็คืออะไรเอ่ยข้อแรกให้ดูแลเซลล์ จำเป็นมากว่าเซลล์ของคุณเนี่ยต้องได้รับสารอาหารที่เขาจำเป็นต้องใช้ เช่นอะไรบ้างเช่นวิตามินเกลือแร่ต่างๆที่เขาต้องใช้โปรตีนต้องถึงถ้าคุณอยากมีหน้าเด็กคาร์โบไฮเดรตทานได้เท่าที่จำเป็นเนาะพวกข้าวแป้งน้ำตาลอะไรพวกนี้ดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆเพราะว่ามันจะช่วยขับ ของเสียออกและทำให้ผิวของคุณดูใสขึ้นดูริ้วรอยลดลงดูอิ่มน้ำอิ่มฟูเนาะจิบบ่อยๆระหว่างวันอย่าไปดื่มนะทีละ1ลิตร2ลิตรนะดื่มระหว่างวันบ่อยๆข้อนี้ดูแลเซลล์ให้ดีแล้วก็เป็นคีย์หลักๆเลยข้อ2ก็คือ ให้รับประทานโอเมก้า3เข้าไปเพราะจะช่วยลดการอักเสบของเซลล์ได้ทำให้คุณหน้าแก่ช้าลงข้อ3สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงแล้วลดละเลิกคือน้ำตาลนั่นเองไม่ว่าจะทานผลิตภัณฑ์ที่ไหนให้พลิกข้างกล่องดูว่ามีน้ำตาลกี่เปอร์เซ็นต์มีน้ำตาลกี่กรัมหรือเปล่าอย่างที่หมอเฟิร์นบอกเนาะผู้ชายไม่ควรเกินเท่าไหร่เอ่ย ไม่ควรเกิน35กรัมต่อวันผู้หญิงไม่ควรเกินผู้ชาย36ผู้หญิง35กรัมต่อวันเนาะง่ายๆเท่านี้เอง ต่อไปก็คือ หมดละสำหรับใครก็ตามที่ชอบเคล็ดลับแบบนี้ที่หมอเฟิร์นเอามาบอกเอามาสอนหมอเฟิร์นข่าวดีก็คือหมอเฟิร์นทำหนังสือเสียงอยู่1เล่ม1ชุดที่สรุปข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวกับชะลอวัย ไว้หมดแล้วเหมาะมากๆสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาไปอ่านหนังสือหลายๆเล่มไม่มีเวลาไปดูงานวิจัยเองหมอเฟิร์นรวบรวมไว้ให้หมดแล้วแล้วเป็นสิ่งที่หมอเฟิร์นทำมาแล้วทุกข้อ เป็นหนังสือเสียงที่ฟังหนึ่งครั้งเนี่ยเหมือนคุณได้เรียนคอร์สออนไลน์หนึ่งคอร์สเลยนะเพราะว่ามันมีแต่เนื้อหาเน้นๆทั้งนั้นคุณสามารถฟังที่ไหนเมื่อไหร่กับใครก็ได้เพราะว่าเป็นสรุปเคล็ดลับต่างๆที่เป็นเคล็ดลับชะลอวัยจากหนังสือ Anti Aging ระดับโลกนะคุณไม่ได้เอามาแต่ของประเทศไทยเป็นหมอเก่งๆระดับโลกที่เขียนไว้และรวบรวมไว้แล้วหมอเฟิร์นเอามาใช้กลับกับตัวเองจนได้ผลลัพธ์แบบนี้ก็เลยเอามาถ่ายทอดไว้ในหนังสือเสียงชุดนี้ก็คือ หนังสือเสียงชื่อว่า วิชามารหน้าเด็กทำไมถึงชื่อวิชามารถึงแม้ชื่อจะดูร้ายแต่ถ้าฟังแล้ว ข้างใน คือนางฟ้าชัดๆเลย <laughs> เทวดานางฟ้า ตั้งชื่อให้ดูแรงไปงั้นแหละแต่ข้างในก็คือ สุดยอดเคล็ดลับที่จะทำให้คุณหน้าเด็กมีแต่ข้อดีเคล็ดลับในทางดีทั้งนั้นไม่มีมารใดๆทั้งสิ้นเพราะมารทั้งหมดอาจจะถูกขจัดออกไปหมดเลยถ้าคุณฟังหนังสือเสียงเล่มนี้นะแน่นอนว่า ราคาพิเศษอ่ะ มันหมดไปละแต่วันนี้อยากเอามาให้เพราะว่าเห็นหลายคนทักมาอยากมีหน้าเด็กเหมือนหมอเฟิร์นหนังสือยังมีราคาพิเศษอยู่ไหมทักมาหลายคนมากวันนี้เลยจะขอมาให้โปรพิเศษยังให้โปรพิเศษละกันปกติเล่มนี้ 2,900 บาทวันนี้จะให้โปร พิเศษสำหรับคนที่เข้ามาฟังไลฟ์นี้ละกันเนาะ พิเศษมากเล่มละ 1,990 บาทและ พิเศษมากๆถ้าคุณจะมีหน้าเด็กนะ หมอเฟิร์นน่ะต้องให้คุณอ่านอีกเล่มหนึ่งจริงๆไม่เยอะเลยไม่กี่หน้า มันต้องมาคู่กันน่ะ ดังนั้นขอให้โบนัสเฉพาะคนที่ฟังไลฟ์นี้ละกัน5คนแรกถ้าคุณซื้อหนังสือเล่มนี้นะ 1,990 บาทหมอเฟิร์นจะให้โบนัสเป็นอีบุ๊กอยู่เฉยๆหน้าเด็กซะงั้นเพราะอันเนี้ยเป็นเคล็ดลับที่ ทุกอย่าง 21 เคล็ดลับที่คนอยากมีหน้าเด็กต้องรู้ซึ่งมันมาคู่กันถ้าคุณได้ฟังหนังสือเสียงเล่มนี้ที่จะช่วยคุณชะลอวัยระดับเซลล์อายุยืนแข็งแรงและแน่นอนของแถมคือหน้าเด็กและอันนี้ก็คือวิธีเลือกอาหารเสริมอะไรทั้งหลายแหละคุณจะเสียเงินกับอาหารเสริมน้อยมากๆถ้าคุณรู้เทคนิคในข้อนี้แล้วก็เทคนิคออกกำลังกายดูแลตัวเองในข้อนี้อันนี้ก็คือจะทำให้คุณ หน้าเด็กแบบยั่งยืนพูดง่ายๆก็คือมันต้องมาคู่กันนะดังนั้นใครซื้อวันนี้ก็เลยจะให้โบนัสเป็นเล่มนี้ด้วยและการเล่มนี้รักมากๆบอกเลยไม่ได้ให้โบนัสบ่อยๆเล่มนี้มูลค่าตอนนี้ก็คือ990 บาทเหมือนกัน โบนัสเฉพาะ5คนแรกเท่านั้นเนาะที่ลงทะเบียนเรียน ท้ายนี้ขอฝากอย่างนี้ ไม่มีใครรักคุณเท่าคุณอีกแล้ว แน่นอนว่า คนที่จะดูแลคุณในยามแก่ได้ดีที่สุดก็คือตัวคุณนั่นแหละในยามปัจจุบันนี้ ไม่มีใครอีกแล้ว ไม่ต้องคิดถึงเลยลูกหลานจะดูแลอะไรหรือเปล่า คนที่จะทำหน้าที่นั้นได้ดีที่สุดในยามที่คุณมีอายุเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ก็คือตัวคุณในวันนี้นั่นแหละ ขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ย มีความรู้ในการดูแลตัวเองแค่ไหน คุณเลือกอาหารดีๆมาให้ตัวเองแค่ไหน คุณ ออกกำลังกายดีแค่ไหน เท่านั้นเอง คุณทำยังไงในวันนี้ แน่นอนในอนาคต ย่อมสร้างเหตุเช่นใดได้รับผลเช่นนั้นเสมอ เหมือนถ้าคุณปลูกต้นข้าวโพด คุณก็ต้องเก็บเกี่ยวข้าวโพด คุณไม่มีทางที่จะปลูกข้าวโพดแล้วไปเก็บเกี่ยวสตรอเบอรี่อย่างเงี้ย ไม่มีทาง ดังนั้น ฝากไว้เท่านี้ คนที่จะดูแลคุณในยามแก่ได้ดีที่สุดก็คือตัวคุณในวันนี้ ใคร CF วิชามารหน้าเด็กวันนี้โชคดีมากๆ เพราะว่าจะได้อีบุ๊กแถมไปด้วยวันนี้ก็ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลง CF ก็พิมพ์ว่าหน้าเด็กได้เลย เดี๋ยวทีมงานจะส่งรายละเอียดทั้งหมดให้ทางข้อความเนาะ หรือถ้าใคร อยากทานดีท็อกเหมือนหมอเฟิร์นก็พิมพ์ว่าดีท็อกได้เลย ยังได้ราคาดีอยู่ วันนี้ก็รักทุกคนที่เข้ามาดูทั้งตอนนี้และย้อนหลัง วันนี้ก็สวัสดีค่ะ